สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้พาทุกท่านมาอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับมาชม บรรยากาศของอำเภอนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมขับรถมาจาก ทางแยกส้มป่อยน้อยนะครับมาจากอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ขับ ตรง มาจากทางโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วก็ตรงมาทางแยกอีเซนะครับแล้วก็มาอำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ผมก็ กำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอรัตนบุรีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ ผมเห็นป้ายจากรัตนบุรีไปท่าตูม21กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ไกลนะครับ21กิโลเมตร ซ้ายมือน่าจะเป็นศาลหลักเมืองของ Rattanaburi ขวามือเมื่อสักครู่เป็นโลตัสเล็กนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสวนศรี นครเตาเท้าอะไรสักครู่นะครับทางด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ เป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะครับมีเรือนจำนะครับตรงนี้เห็นเป็นเรือนจำ Rattanaburi ตรงนี้ก็เป็น สำนักงานเทศบาลตำบล Rattanaburi นะครับซ้ายมือ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงไปอำเภอโนนนารายนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มีแยกไฟแดงนะครับกำลังจะเข้าเมือง Rattanaburi ขวามือเป็นโรงเรียนอนุบาล Rattanaburi ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ตัวเมือง Rattanaburi นะครับหรือว่าตัวอำเภอ Rattanaburi ครับตอนนี้ ขวามือเป็นที่ว่าการอำเภอ Rattanaburi นะครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านขวามือ Rattanaburi ผมมองไปข้างหน้าเห็นมีธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารออมสินนะครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผมมองไปไกลๆเห็น วัดใต้บูรพารามนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ชื่อว่าวัดใต้บูรพารามนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ในเมือง Rattanaburi แล้วนะครับเข้าสู่ตัวอำเภอมีตึกรามบ้านช่อง ร้านค้าร้านรวงเยอะแยะทีเดียวเลี้ยวซ้ายไป โรงพยาบาลกับไปสภ.Rattanaburi นะครับสถานีตำรวจ Rattanaburi นั่นเองผ่านธนาคารไทยพาณิชย์มาแล้วครับ โอ้ถือว่าเจริญดีทีเดียวครับ Rattanaburi อำเภอนี้ สังเกตดูจาก การค้าการขายจากเศรษฐกิจนะครับจากธนาคารนะครับนี่มีร้านทองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกตลาดนะครับแต่มีไฟแดงแต่เขาไม่ได้เปิดสัญญาณไฟนะครับขวามือ ถ้าเลี้ยวลงไปก็ จะไปตลาดได้นะครับ นี่ครับขวามือนะครับเป็น ตลาดสดขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นตลาดสดของอำเภอ Rattanaburi เลยนะครับทางด้านขวามือ เมื่อสักครู่นี้ มีลานจอดรถหน้าตลาดเลยอันนี้เป็นโลตัสโกเฟรดโอ้มีโลตัสเล็ก2ที่นะครับ มีธนาคารเท่าที่สังเกตนะครับมีธนาคารออมสินกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซ้ายมือก็เป็น คาเฟ่อเมซอนนะครับ สำหรับอำเภอ Rattanaburi ขวามือเป็นสาธารณสุขอำเภอ Rattanaburi นะครับหน่วยงานราชการนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนพระ ปริยัติธรรมนะครับหรือว่าวัดกลางนะครับวัดกลาง Rattanaburi ก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่นะครับผมวิ่งถนนเส้นหลักเลยไม่ได้เข้าซอยย่อยให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะครับวิ่งเส้นหลักจาก Rattanaburi ก็จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าตูมนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญครับ Rattanaburi ขวามือก็เป็นวัดเหนือนะครับวัดเหนือ Rattanaburi ข้างหน้าผมมองเห็นปั๊มปตท.นะครับเป็นปั๊มปตท.ขนาดใหญ่นะครับ ที่อำเภอ Rattanaburi นี่ธกส.นะครับ ซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.นะครับคุณผู้ชม ตรงไปก็ไปอำเภอท่าตูมได้ไปสุรินทร์ไปร้อยเอ็ดได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นสี่แยกไฟแดง ก่อนที่จะออกจากตัวเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ